เห็นเจี๊ยบอมรัตน์ ตัวตึงของพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกล และก็คงจะเป็นตัวตึงของพรรคประชาชนอยู่นั่นแหละครับ ก่อนหน้านี้เห็นประกาศว่าแพ้เลือกตั้ง นายกเทศบาลแล้วจะยุติบทบาททางการเมือง ก็หายไปพักใหญ่ๆครับ อันนี้ล่าสุดออกมาแล้วปรากฏตัวออกมาแล้ว หลังจากที่ทางกระทรวงกลาโหมแต่งตั้งคุณบุ๋มหรือว่าดรบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีให้เป็นโฆษกจิตอาสา ในการชนกับทางฝั่งกัมพูชาหรือว่าพลโทมาลี เจี๊ยบอมรัตน์ ออกมาครั้งนี้ก็ให้คำแนะนำอย่างดีครับ อย่างที่บอกว่าเป็นโฆษกไม่ควรที่จะชนแบบปลากัด ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอันนี้คือประสบการณ์ตรงของคนที่เคยเป็นโฆษกหรือเปล่าครับ ที่ เหมือนกับว่าเอาประสบการณ์เอา ความสามารถที่เคยทำมาครั้งก่อนครั้งในอดีต ในฐานะเป็นโฆษกว่าจะต้องไม่ชนแบบปลากัด ผมยังมองภาพไม่ออกว่าปลากัดมันชนอย่างไร เห็นปลากัดชื่อมันก็บอกอยู่ว่าปลากัดมันก็กัดครับ มันไม่ได้ชนเหมือนวัวเหมือนควายครับ ปลากัดมันไม่มีเขาที่จะขวิด มันไม่มีเขาหัวที่จะชนครับ มันกัดแน่นอนครับ ปลากัด อันนี้คือ เรียกว่าประสบการณ์ของคนที่เคยเป็นโฆษกหรือเปล่าครับ ออกมาแนะนำว่าอย่าชนเหมือนปลากัด ก็เลยสับสนเหมือนกันว่า ตกลงว่า ปลากัดมันกัดหรือว่ามันชนครับ อันนี้ฝากไปถึง FC ของคนเหล่านี้ทั้งหลายด้วยก็แล้วกันนะครับ